คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่คนสวยกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับแม่แอฟ ทักษอรคุณผู้ชมนี่คราวนี้เขาออกงานคู่กันแล้วค่ะไม่ใช่งานคู่กับใครนะคะลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เขาออกงานคู่กันต้อนรับวันแม่แห่งชาติเนาะวันแม่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วต้องบอกเลยว่าออกอีเวนต์ครั้งนี้แม่แอฟสบายใจหายห่วงเพราะอะไรเพราะว่าน้องปีใหม่เนี่ยเขาเตรียมตัวมาอย่างดีเห็นแบบนี้แล้วต่อไปประกาศรับงานคู่กับคุณแม่ได้แบบสบายๆเลยนะจ๊ะหนูปี
ค่ะ
เห็นควงคู่กันมาต้อนรับวันแม่แบบเนี้ยแม่แอฟก็เลยเล่า plan ช่วงวันแม่ที่จะเกิดขึ้นให้ฟังว่าทั้งคู่เนี่ยเตรียมที่จะมีทริปไปพักผ่อนกันทั้งครอบครัวแล้วพร้อมกับชมลูกสาวให้ฟังด้วยว่าตอนนี้น้องปีใหม่เริ่มโตขึ้นดูแลตัวเองได้ดีขึ้นจนคุณแม่แอฟบอกว่าทุกวันนี้นะอยู่ด้วยกันเที่ยวด้วยกันจนกลายเป็นเพื่อนสนิทกันไปแล้วล่ะค่ะ
มีกิจกรรมด้วยกันเยอะ มีหลายอย่างเลยเนาะ แต่ว่า
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีเวนต์แรกนะคะ เนื่องในวันแม่ค่ะ ก็อุ่นใจค่ะ ทำงานกับใครก็ไม่เหมือนทำงานกับลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
นิดหนึ่งค่ะ
นิดนึงค่ะ เรียบร้อยเป็นพิเศษ เขาก็จะมี request แบบว่ากิจกรรมที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนบางครั้งเพื่อนเคยไปค่ะก็เลยเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยควรไปที่นี่แล้วก็ไปค่ะ
โตแล้วไง มีเพื่อนแล้วเริ่มมี reference แล้วเดี๋ยวนี้เที่ยวด้วยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันค่ะ ก็เลยมีตีกันบ้างเป็นปกติ
ใกล้แล้วนะใกล้จะได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะจ๊ะคู่แม่ลูกนะส่วนเรื่องที่น้องปีใหม่โดนแซวว่าตอนนี้กลายเป็นสายคอยอัปเดตกิจกรรมต่างๆของแม่แอฟให้หนุ่มนนกุลฟังเรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้แม่แอฟเขาก็ตอบแทนลูกสาวว่าจริงๆเนี่ยมันเหมือนเป็นการอัปเดตชีวิตแต่ละวันมากกว่าไม่ได้ถึงกับเป็นสายไปรายงานอะไรแบบนี้เพราะน้องปีใหม่กับคุณนนกุลเนี่ยเขาก็สนิทกันพูดคุยแกล้งๆกันตามปกติค่ะ
ค่ะ
ชอบอัปเดตกัน
ค่ะ
บอกว่าเขาเป็นห่วงเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
ก็คือตอนที่หนูไปไหนแล้วหนูคิดว่าเอ้ยสนุกดีหนูก็จะไปบอก
เขาก็เล่าแหละค่ะ แบบเหมือนไปเที่ยวที่ไหนสนุกมาก็อยากเล่าเนาะ ไม่ได้รายงานเนาะ ใช่ไหม เล่าเฉยๆ
ผมว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรคุยกันถูกคอเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้
เล่าเฉยๆไม่ได้เป็นสายมารายงานอะไรให้ฟังเขาอัปเดตกิจวัตรประจำวันก็ไปหาว่าน้องเป็นสาย
แต่ถ้าพี่นนท์ถามเพิ่มเติมก็พร้อมจะเล่า
ใช่